PA DIY เรียนรู้ด้วยการลงมือทำกลับสวัสดีครับ ครับสำหรับวันนี้เรามีประสบการณ์งานซ่อมพัดลมมาแชร์เช่นเคยครับ วันนี้เราได้พัดลมยี่ห้อ Philips นะครับ เอส แอล สามสามหกเก้า นะครับ มาตัวหนึ่ง เพื่อนบ้านมาให้ช่วยดูให้ แต่ว่าอาการนี่ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นยังไง เดี๋ยวลองเสียบปลั๊กแล้วก็ แล้วก็ดูอาการกันครับก็เวลาเราเปิดมีเสียงดังตัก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 กันนะครับ เป็นลักษณะเหมือนแกนทูดเนี่ยมันคอน ไม่แน่ใจว่าเบ้าในส่วนของเบ้าที่ประคองตัวบูทเนี่ยหลุดหรือเปล่านะครับไอตัวกิ๊บที่ประคองบูทหลุดหรือเปล่า แต่ว่าพัดลมเนี่ยสามารถติดดังนั้นในส่วนของขดลวดเนี่ยไม่มีปัญหาครับ เดี๋ยวต้องถอดดูด้านใน ว่ามีอะไรที่มันมันหลุดครับติดตามชมครับตัวล็อกเฟืองส่ายนี้ก็น่าจะจะเสียแล้วฮะเนี่ย ว่ามันหลุดหลุดออกมาฮะ ตัวแกนน่าจะหักนะ แล้วก็แคปบวมฮะ คาปาซิเตอร์เนี่ยบวม ครับถ้าเราดูนะฮะ ไอตัวเฟืองส่ายเนี่ยมันหลุดออกมาอย่างนี้แสดงว่าด้านในเนี่ยเอ่อคงหักแล้วฮะ ตัวล็อกเฟืองส่ายแล้วก็ตัว capacitor นะถ้าเราสังเกตเห็นนะฮะจะบวม ตอนนี้ก็น่าจะเสียแล้วฮะ ก็ต้องเปลี่ยน capacitor ด้วยขดลวดด้านในก็ฮะมีรอยใช้ ตัวนี้น่าจะรู้เท่าไม่ถึงการนะฮะมีรอยใช้ตัว เป็นลักษณะเหมือนพลาสติกฮะเป็นเชือกเป็นยางนะฮะมัดไว้ตัวนี้ไม่ได้นะครับจะทำให้เกิดการลุกไหม้ได้นะครับเนี่ยเนี่ยรอยไหม้จนขาดนะครับผมไม่แน่ใจว่าก่อนหน้านี้ไปซ่อมที่ไหนนะฮะเนี่ยฮะใช้ยางนะฮะเป็นยางเป็นเหมือนเชือกฟางอะฮะมัดไว้อันตรายนะฮะเนี่ยร้อนแล้วมันจะทำให้เกิดการลุกไหม้ได้ครับใช้เป็น cable tie ดีกว่านะครับ เดี๋ยวคงต้องประคองตัวแกน ตัวเดี๋ยวคงต้องประคองชุดนี้ติดกับขดลวดไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวต้องเราถอดเดี๋ยวตัวขดลวดจะขาด ต้องต้องระวังฮะเพราะเดี๋ยวขดลวดขาดก็ งานเข้าอีกครับยุ่ง หลายเรื่องฮะ แต่ให้ดีก็เป็นเชือกทนความร้อนนะฮะ โอเคครับประคองไว้ก่อนฮะ ครับถอดชุดไอ้ capacitor ออกเลยฮะ เพราะบวมละยังไงต้องเปลี่ยนอยู่แล้ว ก็สังเกตได้นะฮะดูด้านข้างนะฮะก็จะบวมขึ้นมาเลยฮะ นะฮะเป่งเลยฮะ เป็นขนาดสองไมโครฮะลองวัดค่าดูนะครับว่าปัจจุบันเหลือเท่าไหร่ ก็เหลือ ศูนย์จุดเจ็ด ไมโครฟารัดหรือเจ็ดร้อยสามสิบเก้า นาโนฟารัด นะฮะลดค่าไปเยอะฮะ จากสองเหลือ ศูนย์จุดเจ็ด ครับ โอเคครับเดี๋ยวถอดตัวล็อกใบพัดออกก่อนเลยครับ เก็บแยกสลักไว้ฮะ โอเคครับค่อยๆถอดสายไฟออกฮะ โอเคครับถอดน็อตยึดหัวกะโหลกออกครับสี่ตัว ครับเดี๋ยวดูด้านในกันครับว่าทำไมมันถึงเสียงดังถึงคอนก็แก๊กก็แก๊ก มีอะไรหลุดอะไรหลวม บุตสึกไหมแกนสึกไหม ล็อกบุตล็อกแกนยังล็อกดีอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวดูด้านในกันครับ อายุอานามน่าจะนานแล้วนะครับดูจากสภาพขดลวดนะฮะ แล้วก็ตัวสายพงสายไฟนะฮะก็ แล้วก็น่าจะลอยผ่านมือช่างมาพอสมควรแล้วฮะ มีรอยต่อสายไฟอยู่ฮะ ค่อยๆขยับครับ ก็น้ำมันแห้งหมดแล้วฮะ ด้านนี้ก็ยังล็อกดีนะฮะ ฮะ แกนเป็นไงบ้าง แกนก็ยังไม่สึกนะฮะ แต่บูทนี่แตกแล้วฮะเนี่ย บูทหลังนี่แตกแล้วฮะ ต้องเปลี่ยนบูทแล้วฮะ นะฮะ เพื่อนเห็นไหมฮะแตกแล้วแล้วครับเนี่ย เดี๋ยวดูด้านหน้ากันนะฮะตอนนี้ต้องระวังขดลวดขาดด้วยนะฮะ เพราะว่าเมื่อกี้เรา เราประคองไว้นะฮะใช้ cable tie ประคองไว้อยู่ ค่อยๆค่อยๆแกะฮะ ใจเย็นๆฮะ ดึงสายไฟ สายไฟก็ตึงนะฮะ ต้องดึงเผื่อๆมาไว้หน่อยฮะ โอเค เหลือเหลือเยอะอยู่ฮะ นะฮะ ตรงนี้ สำคัญนะฮะเอา cable tie มารัดไว้ก่อนเลย อันนี้ตอนรัดนี่ให้ดูให้ดีนะฮะด้านด้านหลังเนี่ยต้องไม่มีสายไฟนะฮะบางทีมันมีสายไฟขวางอยู่นะครับสายทองแดงฮะ แล้วเราไปรัดทับ สายไฟขาดเนี่ยก็มีฮะ ต้องหาตำแหน่งที่มันไม่มี ไม่มีสายไฟเส้นเล็กๆผ่านนะฮะสายทองแดงลวดทองแดงฮะ ตำแหน่งนี้ตำแหน่งเดิมครับ โอเคครับรัดไว้ก่อนฮะกันพลาด เดี๋ยวขดลวดขาดแล้วจะยุ่งฮะ โอเคฮะ ลองเช็คขดลวดรวมดูฮะ ถ้าความต้านทานรวมก็อยู่ประมาณ เจ็ดแปดร้อย โอห์มนะฮะ แล้วก็ ดูการลงกาวด้วยฮะ มีการช็อตรอบไหม นะฮะ ดูค่าความต้านทานนะฮะ ก็เจ็ดร้อยสามสิบเจ็ดโอห์มนะครับก็ปกตินะครับไม่มีการช็อตลงกาว ไม่มีการช็อตรอบ นะฮะไม่มีการช็อตลงสเตเตอร์นะฮะ โครงเหล็กนะฮะ โอเคครับปกติฮะ คราวนี้เราหาสาเหตุกัน ว่าทำไมเวลามันทำงานมันเสียงดัง ตัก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  ดูบูทก็แน่นดีนะฮะด้านหน้าหลัง นะฮะบูทหลังก็แน่นดีฮะ ไม่ได้หลุด ฝาครอบบูทก็ไม่ได้หลุดนะฮะ ฝาครอบหลังก็ไม่ได้หลุด ก็อาจจะเป็นไปได้ที่ ดังจากเฟืองหลังฮะ นะฮะเฟืองท้ายที่มันหลุด หลุดออกจากตัวแกนนะฮะ เดี๋ยวลองลองเปิดเฟืองท้ายดูนะฮะ ให้เพื่อนดึง ดึงตัวล็อกลูกปืนนะฮะขึ้นมาก่อนฮะ ไอตัวตัวล็อกเฟืองฮะล็อกเฟืองส่ายฮะดึงขึ้นมาก่อนฮะเพราะว่ามันจะมีลูกปืนอยู่ด้านในเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเด้งเด้งหายนะเราแกะดูด้านในฮะ ปกติจะมีหัว เป็นหัวล็อกเฟืองฮะอยู่ เพราะเฟืองตัวเนี้ย ขาตัวนี้มันจะแหย่ขึ้นมาด้านบน นะฮะนี่มันแตกไงฮะ แล้วก็เขาจะใส่น็อตล็อก ล็อกเฟืองไว้ไม่ให้มัน มันหมุนตามอย่างเงี้ยฮะ นะฮะ ตัวเฟือง นะเดี๋ยว นะฮะมันจะเป็นอย่างนี้ นะฮะ ขาตัวตัวนี้มันจะล็อกอยู่กับชุดนี้ แต่ตัวนี้มันหักไปละ ขาล็อกตัวนี้หัก เดี๋ยวผมจะดันออกมาให้ดูฮะ นะพอนานๆไปแล้วพลาสติกมันกรอบครับ นี่ ขาล็อกหัก ก็ไม่สามารถที่จะขับเฟืองส่ายได้นะฮะ ตอนนี้ก็ต้องดูนะครับว่าจะเปลี่ยนเฉพาะขาล็อกนี้หรือว่าจะจะยกชุดเฟืองเลย ครับเดี๋ยวลองผมผมลองไปหาอะไรตัวนี้ดูฮะ ว่าจะมีไหมถ้ามีก็อาจจะเปลี่ยนแค่ขาเพราะว่าตัว body มันต้องเท่ากันพอดีด้วยฮะมันถึงจะเข้าชุดมันได้แต่ขานี่เราเราโยกได้ฮะหาขาที่เท่าๆกัน ครับเดี๋ยวติดตามชมครับ โอเคครับผมมีเฟืองเฟืองส่ายอยู่ตัวหนึ่ง นะเป็นพลาสติก ตัวนี้นะฮะ ดูแล้ว body ใกล้เคียงกันเดี๋ยวผมจะลองติดตั้งดูแทนตัวเก่าดูนะฮะ ตัวนี้ของเก่าเขาเป็นอลูมิเนียมฮะ แต่ว่า ชุดเฟืองมันเสียละ เดี๋ยวยกชุดตัวนี้ออก มาชุดนี้ แล้วเดี๋ยวผมลองใส่ตัวนี้เข้าไปแทน แล้วก็เดี๋ยวดูระยะ ว่ามันได้ไหมมันติดมันขัดอะไรไหม ถ้ามันสามารถใส่ได้แล้วไม่ติดไม่อะไรก็ใช้ได้ครับ ก็น่าจะได้นะฮะระยะรูก็ตรงตรงอยู่ฮะ ครับลองลองติดตั้งดูฮะ โอเคครับเดี๋ยวยังไงลองลองประกอบดูแล้วก็ลองหมุนดู ว่าเฟืองมันทำงานได้ปกติไหม ก็ลองใส่บูทลองคอนดูนะฮะ ลองขยับลองโยกดูฮะ ก็ยังแน่นนะฮะไม่มีไม่มีไม่ฟรีฮะ ก็แสดงว่าบูทและแกนก็ยังใช้ได้ฮะ ก็ยังตึง ยังไม่สึก สึกไม่เยอะฮะใช้ได้ฮะ โอเคครับเพื่อนๆบูทตัวเก่าก็เปลี่ยนออกเลยฮะ ดึงออกมา แล้วก็ใส่ตัวใหม่เข้าไปแทนฮะ บูทใหม่กับบูทเก่า ก็ตัวใหม่นี่จะสั้นกว่านิดนึงฮะ คงต้องใส่แหวน แหวนตั้งระยะเพิ่มฮะ เดี๋ยวลอง เดี๋ยวค่อยค่อยตั้งระยะนะฮะเดี๋ยวใส่เข้าไปก่อน เปลี่ยนออกทั้งสองตัวฮะ ดูสภาพแล้วไม่ไหวแล้ว เหลืองหมดแล้วฮะ กรอบมาแล้ว โอเคฮะ ก็ใส่แหวนเดิมเข้าไปก่อนฮะ เดี๋ยวเราไปไปเช็คระยะกับทุ่นอีกทีหนึ่งฮะตอนประกอบ นะครับอันนี้ก็กรอบหมดแล้วฮะ แล้วก็เดี๋ยวตัวนี้หยอดน้ำมันนะฮะที่สักหลาดที่แห้งนะฮะหยอดน้ำมันเพิ่มเข้าไป นะปล่อยให้น้ำมันมันซึมเข้าที่สักหลาด ให้ฉ่ำเลยนะฮะ สักพักหนึ่งฮะแล้วก็ประกอบกับ นะทั้งหน้าทั้งหลังนะฮะ ก็ตั้งไว้ให้น้ำมันมันซึมเข้า ทับเข้าไปที่สักหลาดนะ เอาให้ฉ่ำเลยนะ ครับเดี๋ยวรอน้ำมันซึมดีแล้วก็เดี๋ยวประกอบกลับครับ ครับก็แกนที่สกปรกนะครับก็ขัดด้วยกระดาษทรายครับ ใช้สว่านจับที่แกนฮะ ก็สะอาดดีแล้ว โอเคครับคงไม่ไม่ซึมเพิ่มแล้วฮะ น่าจะได้แค่นี้ละซึมเข้าไปเยอะละ ลองสวมแกนดูนะฮะ ลองหมุนดูว่าเฟืองทำงานได้ไหม โอเคครับเฟืองก็ ก็หมุนได้นะครับดูสังเกตที่ขาเฟืองนะฮะเวลาเราหมุนเราจับ มันไป ขับเฟืองได้ฮะที่แกนตัวนี้ ก็ ใช้ได้ฮะ โอเคครับก็ นำขดลวดมาใส่ฮะ ใส่คืนกับที่เดิมฮะ อะไรเด้งหลุดออกมา เช็คดูความเรียบร้อยนะฮะว่าสายไฟมันไม่ ไปขัดไปติด โอเคครับเมื่อเรียบร้อยดีแล้วก็ใส่ทุ่นเข้าไปฮะ ตัวโรเตอร์เนี่ยฮะ ดูแล้วครับดูตั้งระยะนะฮะ ให้ตัว ขอบของโรเตอร์เนี่ยฮะ ไปเท่ากับตัวขอบของสเตเตอร์ตัวนี้ฮะ ฮะตัวนี้จมไปฮะ ต้องยกขึ้นมาหน่อย นะฮะ ยกขึ้นมาประมาณ สองสาม มิลนะฮะเดี๋ยวผมใส่ แหวนตั้งระยะเพิ่มครับ หนึ่งตัวสองตัวนี้นะฮะ แล้วเดี๋ยวลองลองใส่เข้าไปดูใหม่ฮะ เดี๋ยวตั้งระยะดูใหม่ฮะ โอเคครับก็สูงสูงขึ้นมาแล้วฮะ เหมือนจะจมอยู่นิดนึงนะฮะ จะใส่เพิ่มอีกวงนึงฮะ เพราะถ้าเกิดว่าตัวขนไอตัวแม่เหล็กเนี่ยไม่ตรงกันเนี่ยมันจะทำให้ตัวมอเตอร์ร้อนฮะ ทำงานแล้วก็ตัวขดลวดมันจะร้อน โอเคฮะตรงกันแล้วฮะ โอเคฮะระยะนี้น่าจะพอดี หลังจากนั้นก็ นำตัวท้ายมาประกบดูฮะ ใส่แหวนตั้งระยะเข้าไปฮะ เฟืองท้ายกบประกบดูครับ ตึงฮะตึงเกิน เอาแหวนออกฮะ ใส่ไปตัวเดียวฮะ ประกอบดูครับ ลองโยกดูฮะให้มีระยะฟรี หนึ่งถึงสอง มิล โอ้นี้เยอะเกินฮะ เยอะเกินไป ฟรีเยอะเกินฮะ ใส่แหวนรองเข้าไปฮะ โอเคครับลองประกอบดูฮะ ลองโยกดูฮะ ก็ยังเยอะฮะใส่เพิ่มเข้าไปอีกสักตัวฮะ โอเคครับลองประกอบดูฮะ ลองโยกแกนดูฮะ โอเคฮะขยับได้ประมาณสองมิล อย่างเงี้ยฮะก็จะพอดี ลองยึด ลองใส่เกลียว น็อตดูฮะ แล้วก็ลองตั้งดูอีกที แล้วก็ลองหมุนแกนดูนะฮะ ลองหมุนแกนดูครับ นะฮะก็ขยับให้ตัวได้นิดหน่อยนะฮะประมาณมิลถึงสองมิลนะฮะประมาณนี้ครับ แล้วก็หมุนแกนก็ ลื่นดีฮะ โซนิกช่วยหล่อลื่นนิดนึงที่ตัวแกน นะฮะก็จะเห็นว่าลื่นดี ก็ไล่อ่านให้นั่นได้เลยฮะ ครับเดี๋ยวเรามาใส่ตัว capacitor ตัวใหม่เข้าไปแทนครับ ตัวนี้ สองจุดศูนย์ศูนย์ ไมโคร นะฮะ เท่าค่าเดิมนะครับ ตัวเดิมมันก็ สองจุดศูนย์ศูนย์ แต่ตัวนี้ก็อย่างที่เห็นนะฮะ บวม บวมเป่งมาละ แล้วก็ลดค่าครับ เหลือแค่หนึ่งไมโคร ลองดึงดูนะฮะ นะฮะ แน่นดีฮะ กระหุ้มด้วยท่อหดเลยฮะ หากการในส่วนของมอเตอร์ก็ประมาณนี้นะครับ ที่ประกอบ ก็เดี๋ยวยึดในส่วนของ capacitor เข้าไปก็เรียบร้อยครับ แต่ก็ยังมีปัญหาอยู่ที่คอนะฮะ คอตัวนี้ ตัวล็อก ลูกปืนคอเนี่ยฮะ แตกไปแล้วฮะ ไม่สามารถล็อกคอให้อยู่นิ่งได้ฮะ ก็เดี๋ยวต้องเปลี่ยนลูกปืนคอตัวนี้ เดี๋ยวต้องไปหาซื้ออะไรมาเปลี่ยน โอเคครับเพื่อนๆ เราก็ได้อะไรมาแล้วฮะ เป็นตัว ลูกปืนคอ นะฮะ ตัวนี้ก็จะมีสปริง แล้วก็ใส่ตัวลูกปืนเข้าไป ครับเดี๋ยวเราเอาไปแทนของเก่ากันครับ เนี่ยนะฮะเพื่อน อันนี้เป็นของเก่าที่ชำรุด อันนี้เป็นของใหม่ที่เราซื้อมา ก็จะขนาด เท่ากันครับ โอเคครับ เปลี่ยนกันครับ ก็ถอดตัวขา ล็อกเฟืองส่ายออกก่อนฮะ ใส่ตัวนี้เข้าไปก่อน นานวันก็กรอบไปนะครับ หมดอายุการใช้งานฮะ พลาสติกกรอบแตก ฮะ เปลี่ยนออกฮะ ใส่ตัวใหม่เข้าไป ครับหลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆยก คอพัดลมเนี่ยขึ้นมา ตัวนี้ผมถอดไอตัวสลักล็อกไว้แล้วนะครับ ก็สวมตัวใหม่เข้าไปได้เลยฮะ นะฮะ อันนี้ก็ให้เพื่อนๆใส่ลูกปืนเข้าไปฮะ ตรงนี้จะมีที่ใส่ลูกปืนนะฮะ ก็ใส่เข้าไป ฮะ จะเป็นลักษณะนี้ ก็จะสามารถล็อกได้ โอเคฮะก็อยู่แล้วฮะ ก็ลองปรับดูนะฮะ ก็จะปรับได้ ประมาณนี้ฮะ ฝาครอบหน้าครับ ฝาครอบท้ายครับ โอเคครับใส่ใบพัด โอเคครับเพื่อนเดี๋ยวเราไปทดสอบการใช้งานกันดูนะฮะเสียบปลั๊ก เบอร์หนึ่งนะฮะ <coughs> เบอร์สองครับ เบอร์สามครับ โอเคครับเพื่อนก็สามารถใช้งานได้ดีครับ ก็สามารถที่จะกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมละ ครับสำหรับคลิปการนำเสนอการซ่อม พัดลม PHILIPS นะฮะ ก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับก็หวังว่าคลิปจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่สนใจที่อยากลอง ลองหัดซ่อมพัดลมเองนะครับเพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายในบ้าน ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆขอบคุณมากครับ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ